จะไปสนใจทำไมเลย
มากันที่คนนี้ดีกว่าบอกแล้วว่าบนโลกนี้ไม่มีความบังเอิญ
ครับ
อะไรที่เราเคยเดากันไว้มีเค้าโครงว่าจะเป็นจริงนะคะกับเจนี่เทียนโพสุวรรณ
ไม่รู้จะพูดไงดี
อ่ะติดตามค่ะ
ครับ
โอ้โหมีคนไปเห็นนะคะบอกว่าเล่นกันเก่งจริงไม่มีสลิงไม่มีสตันเลยนะของแท้
อ๋อ อ๋อแข็งแรงอะคุณดูดิ
อ๋อเขาบอกนานๆทีจะเห็นเจนี่รับอีเวนต์เสียวๆเตะต่อยห้อยโหนบนผ้านะคะเธอก็บอกว่าบังเอิญเป็นงานของเพื่อนกล้ามล่ำอย่างอ้ำอธิชาติก็เลยอยากช่วยวันซ้อมกับวันจริงเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉามากๆเพราะมีหนุ่มหล่อเจสันมาคอยให้กำลังใจให้ดอกไม้ไปหลังเวที
เออ ครับ เออเออเออ
พัฒนาสูตรหรือผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ยความปลอดภัยเป็นเป็น กินอย่างนั้นแล้วคุณ
เป็นอีเวนท์ที่อยากจะช่วยเพื่อน ตอนนั้นคือแบบอะไรก็ได้แบบกลัวกลัวลืมท่ามากกว่า
มีซ้อมกันนาน
นานค่ะเป็นเดือน ตอนแรกจะนั่นจะเอามากกว่านี้อีกนะ แต่ว่าอ้ำบอกเพื่อน เดี๋ยวแม่ว่าหรือเปล่า รับค่ะรับปกติ แต่ตอนแรกเจนนี่บอกอ้ำแล้วบอกไม่เอานะ อ้ำก็เป็นแบบเฮ้ยไม่ได้เพื่อนคืองานอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาว่าไงบ้างคะเมื่อกี้ได้คุยกันหรือยัง
ชอบเข้าไปหลังเวทีแล้ว
เออ แสดงว่าวันนี้มีดอกไม้มีอะไรมาให้
ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไอ้นั้นบอกเรียบร้อยมีอีกสองประเด็นที่ต้องเคลียร์เริ่มกันที่ความสัมพันธ์นะครับกับคุณกึ้งเฉลิมชัยนะฮะคนอดีตคนรู้ใจของวีเจจ๋าว่าเป็นอะไรกันแน่ถึงได้โกรธสื่อหัวเขียวที่พาดหัวข้อข่าวว่าเธอเนี่ยขนเสื้อผ้าย้ายไปที่คอนโดฝ่ายชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจนถึงมีการที่ขึ้น ไอ จี ต่อว่ากันและก็ภาพการทำบุญของเจนี่กับกึ้งที่ดูยังไงก็เหมือนกับไปแค่สองคนแล้วมาตบท้ายกับประเด็นที่ในเรื่องของยอดขายหนังสือ Image เนี่ยนะครับที่มีคนเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกับกับวุ้นเส้นด้วยเพราะว่ายอดขายเนี่ยสองวันเนี่ยนะฮะหมดแผงครับ
อืม
มันก็ปกติอะค่ะที่ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ต้องมีทั้งบวกแล้วก็มีทั้งลบ ก็เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ก็เป็นคนบอกพี่แอร์เองอะค่ะว่าอยากจะ อยากจะถ่ายแบบไม่มี retouch ก็คืออยากจะให้เห็นแบบกล้ามจริงๆ จริงๆไม่มีหน้าอกนะ
อันนี้เซ็กซี่ที่สุดเลยไหมครับ
เออก็ที่สุดแล้วค่ะ
เออทำลายสถิติไหมคะ เพราะว่าหมดแผงเร็วมาก
ทำลายสถิติค่ะ เมื่อสองปีที่แล้วสามวันหมดแผงก็เซฟปกติอืมเพราะว่าจริงๆถ่ายกับพี่ใหญ่ก็มีแค่เจนนี่แล้วก็พี่ใหญ่ แสงจริงๆก็ไม่ได้จัด
จะมีมากกว่านี้ไหมครับพี่เจนนี่ก็แบบที่เรา
นมเล็ก <laughs> ไม่เห็น ต่างคนต่างไม่รู้ด้วยนะ <laughs> ว่าจะถ่ายชุดว่ายน้ำ
เออ
พอถ่ายออกมาเสร็จแล้วเหมือนกับแบบเพิ่งรู้กันนะคะว่าถ่ายชุดว่ายน้ำอืมจริงๆแล้วมันคนละแบบนะ
เออ เหมือน ค่ะ
คือวุ้นเขาจะแบบขาวเซ็กซี่แบบนึกออกไหมเป็นผิว แต่เจนนี่ก็จะแทน
เออ
คือแบบ เวลาคนซื้อเจนนี่ก็อยากจะให้คนมองว่าแบบอย่าเอามาเปรียบเทียบกันว่าแบบคนนั้นสวยกว่า
อย่างล่าสุดพี่เมปิดก็ลงว่าแบบเออ
อือฮึ ค่ะ
ให้สนับสนุนพี่วุ้นไม่ได้เล่นของไม่ได้คุณใส่คนก็โยงมาที่เราอีกแล้วว่าแบบ
เจนนี่ไม่พูดถึงคนอื่นเนอะ
อืม
ค่ะ ก็ไปกันเยอะ อืม ไปกันเป็นกลุ่ม ตอนนี้จะเป็นช่วงแบบทำบุญเยอะมากค่ะ เชื่อไหมจริงๆก็ชอบดูนะ แต่ก็ เชื่อตัวเอง
คือเราก็ตั้งตารอเนื้อคู่อยู่ใช่ไหม
อืม
<laughs> ไม่อะค่ะ ตั้งแต่รองานมากกว่า
เออถือว่ายังเข็ดกับเรื่องเก่าๆอยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช้คำว่าเข็ดได้เลย
เข็ดค่ะ บ้านเจนนี่ก็น่าอยู่นะ อืม
มันมีเห็นข่าวเลยทำให้เราไม่สบายใจหรือว่าไง
ไม่ได้ไปขึ้นจริงค่ะ เจนนี่ก็ไม่สบายใจนี่ถึงขึ้น ไอ จี เจนนี่ได้คุยกับพี่นิดอ่าฮะเพราะพี่นิดเขาก็ไม่ทราบเพราะตอนนั้นพี่นิดอยู่อังกฤษค่ะ
อืม
แต่ก็เขาก็เอาออกให้แล้ว
อืม เออเขาจะมีลงข้อความขอโทษหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ค่ะ ก็ไม่อะค่ะก็กลายเป็นความเข้าใจผิดกัน
ส่วนตัวเรา เรายังติดใจอะไรอยู่
ไม่ติดใจค่ะ